ตอนนี้เราอยู่บริเวณหอสัญญาณไฟฟ้าจิตรลดานะครับ แล้วก็ที่นี่คือจุดตัดถนนศรีอยุธยา มีรถราผ่านไปมากมายครับและที่ผ่านไปเมื่อครู่นั้นเป็นขบวน สองศูนย์เจ็ด กรุงเทพนครสวรรค์ ไปถึง ประแจจิตรลดานะฮะตรงป้ายหยุดรถโรงพยาบาลรามาวันนี้มารอขบวนสองศูนย์สองมีอะไรพิเศษไม่รู้ครับ สายรับแจ้งมาก็เลยมารอ ยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรเด็ดๆ ส่วนทางโน้นนะครับที่กล้องถ่ายไปตอนนี้ก็คือ ยมราช ยมราชนี่มีขบวนสามหกแปดนะครับเข้าจอดพอดีเลย ที่ยมราช จุดตัดถนนศรีอยุธยานะตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน เสาวนี มีความโดดเด่นนะครับนี่ มี เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะโค้งๆอยู่ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่านี่คือสะพานนะครับ ที่ผ่านไปผ่านมาตรงนี้ สะพานเสาวนีนะครับก็เป็นสะพานเก่าแก่เป็นโบราณสถานที่ได้รับการลงทะเบียนโดยกรมศิลปากร เดิมทีนั้นตรงนี้คือสะพานไม้นะครับ ต่อมาก็ทรุดโทรมลงแล้วก็มีการสร้างใหม่ให้เป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก เนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชนีบรมราชินีนาถนะฮะ ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลฉลองพระชนมายุครบสี่รอบหรือว่าสี่สิบแปดพรรษา ตอนนี้ขบวนสองศูนย์สองนั้นน่าจะมา เครื่องกั้นนั้นดังขึ้นรอแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ข้ามถนนราชวิถีนะ ก็เมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ครับที่ว่าฉลองพระชนมายุครบสี่รอบ ก็เป็นอันเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นส่งครองราชย์ได้ครบปี ปีเดียวนะฮะ จุดเด่นของสะพานนี้ก็คือมุมสะพานทั้งสี่ด้านนั้นเป็นลายปูนปั้นทรงแจกันขนาดใหญ่ก็คือทรงนี้นะครับ ก็ประดับลวดลายรูปผู้หญิงแล้วก็ ลายเครือเถาด้วยความประณีต ตอนกลางก็จะมีซุ้มเขาเรียกซุ้มซุ้มโค้งนะประดับช่อดอกไม้อยู่ นี่ที่มีรูปผู้หญิง ขบวนสองศูนย์สองนั้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มีป้ายชื่อด้วยนะป้ายชื่อสะพานอยู่ในตอนล่างของซุ้ม เสาและราวลูกกรงนั้นเป็นทรงมหวดเรียงรายไปตลอดสองข้างทาง ของเชิงสะพานนะฮะ เดี๋ยวเรารอขบวนสองศูนย์สองครับเครื่องกั้นนั้นลงแล้ว ฝั่งหนึ่งครับฝั่งนี้ก็ลง อ่ารถเมล์ฝั่งโน้นครับยังไหลต่อเครื่องกั้นยังลงไม่สุด ลงแล้วครับ อีกฝั่งนี้ก็กำลังจะลง มาแล้วนะครับขบวนสองศูนย์สอง แล้วก็มีวิ่งตามหลังมาอีกขบวนหนึ่งก็คือขบวนสองสามสี่ ได้หัวรถจากอันสตอมข้างหลังพ่วงอะไรมาไม่รู้ รถกำลังทำขบวนตามมานะ แล้วแยกนี้ที่เราอยู่นะครับ ก็คือแยกเสาวนีส่วนจุดตัดนั้นเราจะเรียกกันว่าจุดตัดถนนศรีอยุธยา แต่สี่แยกตรงนี้ก็เป็นแยกเสาวนี เพราะว่ามีสะพานเสาวนีตั้งอยู่ รถนั้นกำลังเร่งเครื่องมาครับ โอ้มีพ่วงพิเศษข้างหลังครับพ่วงอะไรมา อัลสตอมสี่หนึ่งศูนย์สองทำขบวน ตู้แรกเป็นบพหหกห้าบชสสี่เก้าสามบชสหนึ่งสามหนึ่งแปดบชสหนึ่งศูนย์สองสี่บชสหนึ่งศูนย์แปดเก้าบชสหนึ่งสองสองหกพิษณุโลกกรุงเทพนะบชสหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งบชสหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าโอ้บชพปสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งบกขปหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม แล้วก็รถจัดเฉพาะครับคันสุดท้าย โอ้น่าจะถ่ายหนังถ่ายละครกัน กำลังจะผ่านยมราช ก็รอเครื่องกั้นยมราชอีกทีหนึ่งนะ ชีวิตสัตว์น้อยสัตว์เล็กครับอยู่ ริมทางรถไฟนะครับ ก็รอกน้อย ตอนนี้ขบวนสองสามสี่นั้นกำลังจะข้าม จุดตัดถนนราชวิถีมา ของจุดตัดยมราชนะเครื่องกั้นยังไม่ลง ขบวนสองศูนย์สองก็ ยังไม่ได้ข้ามไป ขบวนสองสามสี่ เข้าสู่ช่วงของประชาจิตรดานิปาหยุดรถรามานะครับ พักชม ลวดลายของสะพานเสาวนีนะฮะ ที่นี่ก็ใช้ชื่อแยกเสาวนี ด้วย ก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะที่เป็น ซุ้ม แล้วก็สะพานเสาวนีตรงนี้ครับ ขบวนสองสามสี่จอดรอทางอยู่ ส่วนขบวนสองศูนย์สองยังไม่ได้ข้าม ยมราชเลยนะ น่าจะเริ่มข้ามได้แล้วครับ ยังนะมอไซค์ยังข้ามไปข้ามมาอยู่ ตอนนี้รถน่าจะข้ามได้แล้ว หันกลับมาทางนี้ครับขบวนสองสามสี่นั้นจอดรอ ศูนย์สองนั้นผ่านยมราชไปแล้วครับสัญญาณเครื่องกั้นที่ จุดตัดถนนศรีอยุธยาก็ดังขึ้น แล้วก็เครื่องกั้นลงแล้วครับ ขบวนสองสามสี่ได้หัวรถจาก จี อี เอ อ้าวมอไซค์โอ้ ฝ่าไปก่อนครับรีบ รีบครับรีบอันนี้รีบไหม ไม่รีบครับ จอดนิ่งรอ รถมาแล้วนะ คันก่อนหน้าเมื่อกี้รีบก็เลยไปก่อน ที เอ สี่ห้าห้าเจ็ดบชสหนึ่งศูนย์สามศูนย์บชสหนึ่งสองสี่เจ็ดบชสหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าบชหนึ่งสองสามแปดบชสหนึ่งสองห้าห้าสุดท้ายครับบทพหนึ่ง โบกี้ ชั้นสอง มีสัมภาระ คือตู้สุดท้ายนะบทพ โบกี้ชั้นโท Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ รายงาน